สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อหน้ายายหนิง <laughs> กินคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า ตำถั่วใส่บักกอกพี่น้อง ยอดกฐิน อันนี้ตุ๋นไข่ ไข่ตุ๋น วิธียายหนิงก็บอกไปแล้ว แกงเทโพหมู นี่ แรดิชพี่น้องค่ะ มาค่ะ แซ่บนำกัน
อันนี้คือว่ามาเปิดเบิ่งนั่น
ใครสิกินที่ลอง
บ่สิเบิ่ง
เข้ามา
สวัสดีครับพี่น้อง
กรอบแซ่บ
สวัสดีครับ
เนี่ย จะบอกหยัง
บอกหยัง
บอกก็บ่รู้ เอา
เอา เสียงกุมารทอง กุมารทองในบ่อน้ำกรดมันบ่ได้ยิน
ห้ามเขา ตีไข่ใส่ถ้วยจักหน่วยก็แล้วแต่พี่น้อง ปรุงเครื่อง ตีมันเข้ากันดีๆ เทใส่ถุงร้อนพี่น้องค่ะ ไปนึ่ง ใส่ซึ้งใส่หวด ความสุขเราที่เป็นแบบนี้ แขนอันตัน ใส่ถ้วยมันติดๆ แต่ว่าเขาเจ้าก็มีวิธีอยู่หรอวะ
เขาไว้หน่อยแค่จิ้มกะละมังเนี่ย เจ้าก็หุง
ย่านมอดขึ้นของเขาก็เลย
สองกะละมัง โอ้
ก็คือบ่หาน้อยไปใส่
ใส่ไว้สิให้เอาแห้ง
เอาไปให้เขาเจ้ากิน เอาไปให้ป้าแจ๋ว <coughs> บุญ แจกพี่แจกน้อง
ก็ได้ มันแม่นน้อยๆ เด้
หม้อบางใหญ่กัน
เป็นกะละมังนี่แหละ ซ้ำใหญ่ๆ นี่แหละ
นักกินเทปอ่ะ
มากินเทไปแล้ว เหลืออีกซ้ำหนึ่งหมอจงไว้อยู่
เออ กะละมังเขาใส่ ค่ำมาปัดหิวเด้พี่น้อง ตักเอาไว้ กินมาม่ากินทอดไข่กันแล้วเรียบร้อย อาหารเข้าประเทศสิหมด คิดพ้อผู้เพิ่นบ่มีกิน เสียดาย เออ ฮ้อน ข้าวแม่เนาะ คิดเสียดายเด้อ
กับข้าวสามมื้อ เราจังแรง เทถิ่มทุกคาบ
หม้ออันถังใหญ่ๆ พี่น้อง
เมื่อเช้าเนี่ยไปว่าบ่มีคนมากินก็เทถิ่ม
ไม่แกงหยังมื้อเช้า นี่ยังติดน้ำก้อนน้ำค้างเจ้าคือบ่ใส่ปากทางไปนะ
ไปเจอผักมั้ง
แหนมตองห้อยหันไปใส่
นั่นล่ะ
เขาบอกมากิน ที่แรกว่าสิทอดไข่ใส่แหนม เริ่มคิดข้อว่าขายหมด <laughs> เปลี่ยนแผนพี่น้อง ก็เลยเป็นตุ๋นแทน ทอดไข่เจียวกับโดนๆ กิน ยายหนิงบ่ค่อยมักน้ำมันพี่น้องค่ะ แกงบ้านๆ แจ่วผัก ข้าวฮ้อน ขอบคุณเด้อพี่น้องจ้ะ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ผู้ใหม่ผู้เก่า เมื่อคืนเนี่ย อยู่ทางต่างประเทศ คุยกันจนฮอดตี 2 ถามสารทุกข์สุขดิบกัน เขาเจ้าก็อยากมาเนาะ คิดว่าช่วงปีใหม่ เว้าการอยู่การกิน สิไปสิมากันพี่น้อง กำลังใจ ขอบคุณเด้อจ้ะพี่สาว หลายอันหลายอย่าง มื้อแล้วเพิ่นเฮ็ดงานก็สิมิดจิรีพุ่นเนี่ย เมื่อใดเราว่างแล้วบัดนี้ ยาวกัน แกงเทโพหมู ปลาแจ่วไอ้ออมมักเป็นให้ ยกถาดไปรด เสาร์นี้นะสิไผเป็นเวร
บุ้ม
ก็บ่เห็นแกว่ะ มันเจ้าเนี่ย หอมกะทิ อาหารอยู่ในโรงอาหารพี่น้อง แซ่บ คันบ่เฮ็ดหยังเลย กินนำเพิ่นทุกคาบก็ได้ สำหรับยายหนิงกบเมืองศรี แต่ว่าก็มันเป็นอาหารแบบนี้มา แม้จะกินข้าวเจ้าก็ต้องอาหารลาวๆ ไข่ตุ๋นใส่น้ำมันงาจักหน่อย หอมคัก กระถินก็หลายคัก กบเมืองศรีเก็บมาจนเต็มถุง ความขี้คร้านของคน ซื้อเขาเจ้าปอกไว้ ห่อไปกินมาที่ไหนกินบ่เบิด เสาร์อาทิตย์ ไปร้านกายเนี่ย 3 โมงพุ่นละพี่น้อง ลูกค้าก็บ่ทันได้มาดอก เอาหลอดตั้งไว้ก็บ่ได้ขาย 5 โมงเก่าลง รอ 5 โมงกว่าลูกค้ามา กันยังว่า กันยังว่า หาอยู่หากินก็ลำบากแต่ก็ต้องสู้ ตลาดก็ต้องฟ้าวปิด ตลาดยายหนิงไผมาฝาก บ่ได้กินดอก ต้มหมู
อืม หมูอากาศ
ทำไมไม่เอาผักเยอะๆ เบิ่งหน่วยบักกอก สามหน่วยส้มพอดี บักนาวเปียงเดียว เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ อยากถอยเราความเผ็ดเดี๋ยวนี้ กรอบเลย รสชาติก็คือยังหัวไชเท้า เห็นหน่อยๆ
ยังก็
หิน
ยังหิน
หินออกดังหน่อยๆ ตาไทยก็คือว่าฉุนๆ
หิน หิน
ยายหนิงมักฉุนคักปะเนี่ย ทีนี้ก็สิสุดแล้วล่ะ
กินมันก่อน
เดี๋ยวมันก่อน
มันก่อนได้เปรียบ
ตักเอาแต่ผัก เดี๋ยวเอา เดี๋ยวไปตักใส่อีก ป้าแจ๋ว วันนี้ออมออกมาออม ถั่วคือบ่กินเบิดแล้วพอเหลือคำเดียว เผ็ดอยู่เด้อ 20 บาท ค่อยพอตำ
ตะกี้ปลูกไว้ก็บ่อยากสิ ยามบ่มีกินได้ดี
ตำบักถั่วแหลกๆ ก็พอยำได้ มะกอกก็มันแซ่บบ่เดียว แซ่บ มาเลยนะ เบบี้อะ เหงื่อแตก เหงื่อแตก ขอบคุณพี่น้องจ้า ทุกกำลังใจ สุหม่องสุบ่อน กินไปยำไป สิไปแล้วบัดเนี่ย ขอบคุณเด้อจ้ะ พี่น้องที่อยู่ไกลอยู่ไกล ขอให้พี่น้องแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย